นี้ เรากลับกันวันนี้แล้ว นี่นะคะทุกคน วันนี้ไม่มีแดด วันนี้ไม่มีแดดนะคะเนี่ย แต่ก็น่าเป็นแบบนี้นะคะฮิตะก็คือบ้านพักร้อนที่เรามาเช่านะคะนี่ค่ะ มี2ห้องนอน มี1ห้องน้ำมีห้องครัว มี ห้องครัวครัวไม่เรียกว่าเป็นห้องค่ะ ครัวเรียกว่าเป็นฝั่งหนึ่ง ใช้ร่วมกันกับห้องนั่งเล่น พอ เราจะออกกันวันนี้เราต้องทำความสะอาดด้านในให้เขาด้วยนะคะ วันนี้เราต้องทำความสะอาดด้านในให้เขาด้วยนี่นะคะ นี่เราต้องมาเก็บคืนเขานะคะนี่ค่ะ ห้องที่เรานอนนี่2ห้องนอน คืนเขาอยู่ครับ นี่ค่ะห้องน้ำ ประมาณนี้นะคะ นี่ครับ เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยววันกลับบ้านวันนี้ แล้วเดี๋ยววันจะพยายามตัดคลิป ให้เรียบร้อยเพื่อจะได้โพสต์ใน Facebook กับใน YouTube กันวันนี้นะคะ และขอขอบคุณ พี่ๆแอดมินบ้าน มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ห่วงใยสอบถามกันมาหลังไมค์ ตอนนี้อาการปวดขาดีขึ้นแล้วค่ะ พอเดินได้บ้าง แต่วันยังงอเข่าไม่ได้ แต่คาดการณ์ว่า พรุ่งนี้ วันจะน่าจะได้เวลาหมอ แล้ววันจะได้ไปหาหมอพรุ่งนี้แล้วเราจะได้รู้ว่า มันแค่อักเสบหรืออะไร เพราะวันเดินลากขาได้ แต่งอเข่าไม่ได้ แล้วก็เมื่อคืนโอเคนะคะ เมื่อคืนนอนสบายมากไม่ปวดกลางดึก ทานพาราไปแล้วเรียบร้อย แล้วยังไง เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันจะพยายามทำคลิปให้เสร็จภายในวันนี้แล้วพรุ่งนี้ หรือไม่ก็คืนนี้เดี๋ยววันจะโพสต์ให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคน ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะ ทุกคน วันมาส่งด้วยวิวสวยๆตรงนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วเราเจอกันนะ